สวัสดีครับเมื่อกี้ ตัดมานิดหน่อยครับผมคนโนทานจังหวัดสงขลานะครับ เอ่อผมจะพูดถึง น้ำส้มควันไม้ขวดนี้ครับที่ผมกลั่นไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ยครับนี่ครับ เนี่ยขวดนี้ ผมกลั่นไว้แล้วเรียบร้อยครับ เนี่ยครับ ไม่มีการเกาะก้นขวดไม่มีการเกาะขวดนะครับพี่น้อง พี่น้องดูครับ ทำน้ำส้มควันไม้ทำไม่จริง จะขาดทุนกำไรเราไม่สนแต่ว่าทำให้จริงให้พี่น้องได้เอาไปใช้แล้วได้ผลนะครับ ขนาดนี้นี่สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นะครับ ครึ่งลิตรนะครับ นี่นะครับครึ่งลิตร วิธีใช้อยู่ตรงนี้ครับนี่ครับอยู่ตรงนี้ นี่ครับเป็นบาร์โค้ด ถ้าพี่น้องคนใดเอาไปเนี่ยซื้อไปเนี่ย เอาไปขายต่อได้เลยครับ มาสร้างกำไรส่วนตัวได้เลยครับท่านพี่น้องครับ นั่นอย่าง อย่างที่ไฟติดที่เตานั้น คือแก๊สมันจะหมดแล้วครับ ตอนนี้ผมไล่แก๊สอยู่ ตอนนี้ผมจะพูดถึงน้ำส้มควันไม้ครับท่านพี่น้อง น้ำส้มควันไม้ ใช้ทำอะไรมั่ง ประโยชน์ของน้ำส้มควันไม้ครับท่านพี่น้องครับ หนึ่งทางด้านการเกษตรนะครับ กำจัดไส้เดือนฝอยมด ปลวก ฆ่าเชื้อจุลินทรีย์และแมลงในดิน เพราะน้ำส้มควันไม้ เมื่อราดลงดิน จะไปทำปฏิกิริยากับสารที่มีฤทธิ์เป็นด่างนะครับพี่น้อง จะเกิดคาร์บอนโมโนออกไซด์ ซึ่งเป็นพิษต่อพืช พี่น้องลองคิดดูสิครับ แต่เมื่อแก๊สคาร์บอนโมโนออกไซด์ทำปฏิกิริยากับ ออกซิเจน เปลี่ยนเป็นแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ แล้วจึงสามารถปลูกพืชได้ครับท่านพี่น้องครับ ท่านพี่น้องดูสิครับ ข้อที่สอง ป้องกัน โรครากและโคนเน่าจากเชื้อราในพืชนะครับพี่น้องครับ ข้อที่สามช่วยป้องกันศัตรูพืชต่างๆและช่วยไล่แมลงทุกชนิด และเชื้อราครับท่านพี่น้อง ข้อที่สี่ช่วยในการฟื้นฟูและปรับสภาพดินให้ร่วนซุยนะครับ เหมาะแก่การเพาะปลูกข้อที่ห้า ช่วยเร่งการเจริญเติบโตของรากพืช ครับกระตุ้นความต้านทาน โรคในในพืชนะครับพี่น้องครับ ข้อที่หกนะครับ ช่วยในการเร่งให้พืชออกดอก และติดผลง่ายขึ้น ไม่หลุดร่วงง่ายนะพี่น้องครับ ข้อที่เจ็ด ช่วยในการสังเคราะห์น้ำตาลของพืช ทำให้ผัก และ ผลไม้มีรสดีและหวานนะครับพี่น้อง ข้อที่แปดมีคุณสมบัติเป็นสารจับใบนะครับถ้าใช้น้ำส้มควันไม้แล้วไม่ต้องใช้สารจับใบนะครับสารจับใบไม่ต้องใช้เลยครับ ช่วยลดการใช้สารเคมีเนื่องจากสารเคมีสามารถออกฤทธิ์ได้ดีในน้ำส้มควันไม้ เนื่องจากมีฤทธิ์เป็นกรดอ่อนๆนะครับพี่น้อง สำหรับนาข้าวนะครับ น้ำส้มควันไม้จะช่วยให้ ข้าวออกดอกได้เร็วขึ้น นะครับพี่น้องครับ ลำต้นสมบูรณ์แข็งแรงนะ จำนวนเมล็ด มีน้ำหนักเมล็ดดีช่วยป้องกันและกำจัดศัตรูพืชครับพี่น้องครับ ด้านปศุสัตว์นะครับพี่น้อง กำจัดกลิ่นเหม็นและไล่แมลง ป้องกันไม่ให้แมลงวางไข่ในคอกสัตว์ คอกวัวคอกม้าคอกควาย ล้าวเป็ดล้าวไก่นะครับนี่ที่ผมไปตอนเย็นๆนี่เหม็นผมจะไป ขอเสนอแนะไม่ทราบว่าเจ้าของเขาจะว่ายังไงนะครับ อ่าเขาเลี้ยงเป็ดมีกลิ่นออกมาข้างนอกเยอะเลยนะครับ ไปผสมอาหารสัตว์ ในน้ำนะครับเช่นเราเลี้ยงปลาดุกเราเลี้ยงปลาทุกชนิด เราผสมอาหาร ให้สัตว์น้ำกินในสัดส่วนที่เหมาะสม เพื่อช่วยในการย่อยอาหารและป้องกันโรคท้องเสียในสัตว์นะครับ ข้อสามไล่เห็ด หมัด และรักษาโรคเรื้อนของสัตว์ หมาที่เป็นขี้เรื้อนนี่พี่น้อง ไม่ต้องพูดถึงเลย ครับ อาบน้ำ แล้วก็อีกน้ำหนึ่งก็ชุบผ้าเช็ด ครั้งเดียวหายนะครับ ข้อที่สามด้านครัวเรือนนะครับพี่น้อง ช่วยป้องกันปลวกมด สัตว์ต่างๆเช่นตะขาบตะเข็บ แมลงป่องกิ้งกือและและสัตว์อื่นๆข้อที่สองช่วยดับกลิ่นในห้องน้ำไอ้นี่ร้ายแรงที่สุดเลยครับกลิ่น ปัสสาวะ ล้างแล้วล้างไม่หมดนะครับเด็กๆเข้าไปใช้ห้องส้วมห้องน้ำนะครับ ห้องครัวอีกอย่างหนึ่งครับ บริเวณที่มีที่ชื้นแฉะนะครับพี่น้อง และกำจัดกลิ่นขยะนั่นอันนี้ที่ดีที่สุด แป๊บเดียวนะครับไม่ถึงสองนาทีกลิ่นขยะที่เหม็นหายไปเลยครับ ไม่เชื่อเอาไปทดลองได้เลยครับ ข้อที่สามช่วยรักษาแผลสดไฟไหม้น้ำร้อนลวกนะครับ ช่วยรักษาโรคน้ำกัดเท้า โรคเชื้อราผิวหนัง ใช้หมักขยะสดและเศษอาหารให้เป็นปุ๋ยนะครับพี่น้อง พี่น้องลองคิดดูดิ ว่าสุดยอดแค่ไหน ต่อไปด้านอุตสาหกรรมนะครับ นี่ด้านอุตสาหกรรมด้วย หนึ่ง ใช้เป็นส่วนประกอบในยาฆ่าแมลงครับพี่น้อง ซึ่งได้มาจากการสกัดในสารน้ำส้มควันไม้ ซึ่งเป็นสารชีวภาพนะครับพี่น้องครับ ปลอดภัยเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และมีประสิทธิภาพ ในยาฆ่าแมลงครับพี่น้องครับ ข้อที่สองใช้ ผลิตสารป้องกันเนื้อไม้ จากเชื้อราและแมลงนะครับ ข้อที่สาม ใช้ในการผลิตสารระงับกลิ่นนะพี่น้องดูสิ ซึ่งในประเทศญี่ปุ่นได้มี การทำน้ำส้มควันไม้เพื่อนำมาผลิตเป็นสารดับกลิ่นตัวแล้วนะครับพี่น้องครับ ข้อที่สี่ใช้ผลิตสารปรับสภาพ ผิวให้มีความนุ่ม ห้า ใช้ในอุตสาหกรรม รมควันสารปรับปรุงแต่งสำหรับ เครื่องดื่มยาและอาหารต่างๆ หก ใช้ในอุตสาหกรรมการย้อมสีผ้านะครับนะครับ ใช้ผลิตอาหารเสริม ภูมิต้านทาน อาหารเสริมการทำงานของตับนะพี่น้องลองคิดดูครับ และยารักษาโรคผิวหนังนะครับ พี่น้องลองคิดดูครับ น้ำส้มควันไม้นะครับพี่น้องครับ อันนี้นะครับผมได้กลั่นเป็นน้ำส้มควันไม้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับท่านพี่น้องนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ ที่ยังไม่ได้กลั่นสีจะไม่เหมือนกันเขาจะเกาะขวดแน่นเลยครับนี่ผมไม่มีการเกาะขวด มันจะมีแสงสว่างในตัวของมันเองครับ ถ้าเรากลั่นเรียบร้อยแล้วนะครับ น้ำส้มควันไม้เป็นตัวที่ช่วยเสริมประสิทธิภาพให้แก่ปุ๋ย ที่นำไปใช้กับพืชแต่ ไม่สามารถใช้แทนปุ๋ยได้นะพี่น้องนะ เป็นแค่ตัวเร่งปฏิกิริยาเท่านั้นนะครับ ในการนำน้ำส้มควันไม้ไปใช้ต้องมีการผสมน้ำให้มีความเจือจาง ก่อนตามจุดประสงค์ที่จะนำไปใช้ ดังที่แนะนำไปแล้วนะครับคือที่ข้างขวดเนี่ยครับ เนี่ยครับพี่น้องครับเนี่ยครับ เนี่ยครับพี่น้องสแกนก่อนนะครับ โทรศัพท์มาสแกนวิธีใช้ก่อนนะ อย่างผู้หญิงเนี่ยใส่ขวดสเปรย์ที่ฉีดนะครับ เข้าตาผู้ชายนะบอดนะครับ เป็นอาวุธชนิดหนึ่งนะครับสำหรับผู้หญิงนะครับ จะบอกเคล็ดลับให้ ต่อไปข้อที่สี่ ถ้าต้องการใช้น้ำส้มควันไม้ เพื่อการฆ่าจุลินทรีย์ และแมลงในดินควรทำขั้นตอนการเตรียมดินก่อนนะครับ ก่อนเพาะปลูกประมาณสิบวันนะครับพี่น้องโดยการรดราดทางดินนะครับ ไม่ควรฉีดพ่นต้นไม้นะครับพี่น้อง ที่ออกดอกบานและกลิ่น ของน้ำส้มควันไม้จะทำให้แมลงไม่มาผสมเกสร นะครับพี่น้องควรทำการฉีดพ่นในระยะที่ พืช ก่อนจะออกดอก นะครับจำไว้นะครับพี่น้อง ไม่ใช่พี่น้องเห็นแล้วเอาไปฉีดเลย นะครับ ผมคนเอาทาน วังเจ้าชุมพอ จังหวัดสงขลา นะครับ หมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด สาม สี่ ห้า สอง เจ็ด สี่ ติดต่อมาได้เลยครับผมส่งให้ถึงบ้านถึงที่ โทรติดต่อถามมาได้ราคานะครับราคาส่งกับราคาที่ร้านค้าไม่เหมือนกันนะครับ สวัสดีครับ